คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับเกมจินนี่ Three Wishes อ่าเป็นเกมที่เจ๊ขวัญเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยนะคะอ่ายังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเกมนี้มาดูกันว่ามันจะร่วงหรือรอดนะคะ เป็นเกมพรสามข้อของจินนี่อ่าจินนี่นะคะเป็นตัวละครที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ เขาจะออกมาจากตะเกียงวิเศษนะคะ จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมาฮ่า <laughs> อ่ะ อ่าวันนี้เราพกทุนมาหนึ่งร้อยหกสิบบาทกับ bet สิบบาทแบบเบาๆนะคะ หมุน auto ไปเลยสิบครั้งนะคะ ด้วยความขี้เกียจเล็กน้อยนะคะ โอเค หมุนไปเลย โอ้ ฟาวยาวเลยจ้าเอ้ยยังไงเขาโยเก้าบาทก็เอานะคะ อ่ะขอแค่เข้าให้ถอยหน่อยเถอะ อย่าดูดหมดก็พอ เออ ไปกันไปกัน โอ้โห เพลงนี้แบบเข้ากับบรรยากาศมากเลยนะน่าเต้นอินเดียมากเลยอ่ะ เออ เพลงอินเดียนะจ๊ะ Sexy Lady นะจ๊ะ เอ้ย เหลือห้าสิบบาทแล้วท่านผู้ชมจะรอดหรือเปล่า ไม่ใช่จะจะจะตายกลางทะเลทรายแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อะ จะไปถึงถ้ำของเจนนี่หรือเปล่า อุ้ยยังไง มีตะเกียงพิเศษนะคะมาช่วยไว้นะคะนิดหน่อยโอเคเลยยี่สิบบาทแล้วที่ตายแล้วยังไงก็ ดูว่าจะได้ scatter นะคะ ไม่ลงจนได้นะคะเอ้ยยังไง เฮ้ย ไวขอร้อง ช่วยด้วยจินนี่จ๋าออกมาเถอะเอ้ยดอกนี้สวยงามจ้าหูเข้าวงแหวนแห่งจันทรานะคะ จงแสดงนิทานบัดนี้ โอ้โหห้าร้อยสี่สิบบาท เออ เฮ้ยใจเล่นจะแตกหนักเอาเรื่องนะเนี่ยเกมนี้โอ้โหเพิ่งเล่นครั้งแรกนะคะประทับใจจริงๆเลยค่ะ เออ ยังไงล่ะทุนร้อยหกสิบบาทนะคะ เออ ก็ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เออมาเดินทางต่อไปนะจ๊ะจนกว่าจะถึงถ้ำของเจนนี่นะจ๊ะ เออจินนี่ไม่ใช่เจนนี่ <laughs> โอ้ย พูดเป็นเรื่อย โอเค มา ไปกันต่อนะจ๊ะเรา เออ auto ต่อไปจะสิบครั้งนะจ๊ะเป็นสิบบาทเช่นเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวโดนดูดนะจ๊ะ <laughs> เอ้ยสิบสิบสิบจ้าแต่ดอกนี้เก้าสิบหกบาทอยู่เด้อ เออ ยังไม่เคยเข้า scatter นะคะ เกมนี้อยากจะเข้าตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่นนะคะ ได้โปรดนะจ๊ะจินนี่จ๋าออกมาเถอะเออ อะยังไงอู้วงแหวนนี่เข้าดีนะคะแหวนโอ้สุดยอดม ก ยังไง เออ หลังๆนี่ฟาวเยอะจัดอ่ะหมุนมือไปก่อนนะคะ อ่ะ เออเอายังไงกับชีวิตดีอ่ะ ตอนนี้ เออ เอามาศูนย์แล้วด้วยความขี้เกียจหมุน auto ไปอีกสามสิบครั้งนะคะไปกัน เออ ไม่เข้าเลยจ้ะฟาวยาวเลย อ่ะที่ได้มาเมื่อกี้น่าจะโดนดูดแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ยหนออ่ะเซ อ่ะ ได้นิดได้น้อยได้หน่อยไม่เป็นไรนะคะเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆอุ้ยยังไง โอ้จินนี่บวกภาษารวมพลังจิตจ้าเอ้ยยังไงเอาเถอะ scatter scatter ลงเถอะขอร้องอุ้ยมาดอกสุดท้ายความหวังของหมู่บ้านว่าไง เออไม่เข้า <laughs> โอ้ย ลุ้นจะตายพ่อแม่พี่น้องโอ้ย มายังไง ไปกันต่อ อ่ะอย่าท้อแท้นะคะทุกคนชีวิตเกิดมาต้องสู้นะคะ เราต้องสู้นะคะ เออ <laughs> หายใจบ่อิ่มเราเด้อ โอ้ยฟอยฟาว <laughs> ฟาวบ่อย ฟอยบ่าวไปไงล่ะเออปวดได้ เก่งปะล่ะ เออยังไง สองบาทอ่ะ เออเอ้ยถุงเงินได้สี่บาทเองเหรอ เอ้ยจินิจ๋า เอ้ยยังไงขอเถอะรอบนี้อยากเห็นนะอยากเห็นอยากเห็นมีสปีดโอ้เขาแล้วดอกคือตัวไปแล้ว <laughs> ไปแล้วอันนึงไม่เป็นไรจ้ะอ่ะสามอันก็สามอันนะจ๊ะอ่ะยังไง free spin เขาเป็นยังไงโอ้เขามีให้เลือกสามแบบมาเราเลือกแบบห้าหมุน free spin ดีกว่าอ่ะ มา ให้มันจบที่เรา ไม่เอาหรอกสิบสองครั้งนะคะเราชอบหนักๆนะหนักๆคูณสิบไปเลยตอนนี้ยังไม่เข้าสักดอกนะคะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องคูณสิบห้าว่าไง โอ้ก็ยังไม่เข้าอยู่แล้วเออหนักครั้งสุดท้ายนี่พ่อแม่พี่น้องเขาจะยังไงโอ้ยช่วยชีวิตนะจ๊ะมาบวกเพิ่มให้อีกครั้งอาจารย์ยังไงคูณยี่สิบห้ารอบนี้ขอโอ้ยไม่แตกโอ้ยสามสิบมาดอกนี้ขอหนักๆโอ้ยมาแล้วเข้าแล้วจ้าโอ้ถูกเงินถูกทองโอ้พ่อแม่พี่น้องร้อยสี่สิบสี่บาทมาอ่ะบวกฟรีให้เราอีกรอบนึงโอ้ยดีจริงเขามีบวก free spin ให้ด้วยนะคะโอ้ยรอบนี้รับไป free spin ร้อยสี่สิบสี่บาทอีหยังวะ โอ้ยหนอ อ่ะ ไม่ไม่เท่านี้ไม่พอหรอกเราอะเออต้องอีกนิดนึง อยากกินหมูกระทะวันเนี้ยเออขอค่าหมูกระทะหน่อยห้าร้อยไม่พอหรอก เอออยากกินหมูกระทะเอ้ยยังไงทีนี้แจกแล้วเออเก้าสิบสองบาทได้อยู่เบ็ดสิบบาทเนาะอะไรมากมายล่ะ เออ ยังไงชีวิต ชีวิตนักสู้ของคนเรา <laughs> ตอนนี้ได้ไปหกร้อยเก้าสิบหกบาทแล้วอะ เราจะทำยังไงต่อเราก็ต้องหมุนต่อสิครับผมรออะไร โอ้ นักสู้ ต้องหมุนตัวโอ้ยฝ่าวยาวแล้ว อะไรเนี่ย จะไปถึงถ้ำหรือเปล่ายังไงยังไงเข้าอีกเหรอลูกคอลงลูกคอลงหยุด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 เอ้ยเบรกแล้วอุ้ย scatter ลงแล้วจ้าเออมารอบนี้เลือกเหมือนเดิมจ้า เออห้าครั้งมาดิใจว่าใจกันไปเลยมาจินนี่ขอเออนะ อ๋ออืออือเอเอมาคูณห้าไปเลยจ้าสี่สิบบาทเออคูณสิบขอลงสักสักอันไม่ลง ไม่เป็นไรสองครั้งขอเถอะลูกบวกมา ไม่รอบสุดท้ายขอเถอะเอออย่าแตกหกสิบบาทเลย เออ แจกแม่เถอะเอ้ยยังไงโอ้โหอัญมณีแดงนะคะคูณยี่สิบห้ารับไปดอกนี้เน้นเน้นโอ้โหดอกสุดท้ายส่งท้ายแล้วเกือบตายแล้วไหมล่ะสองร้อยห้าสิบบาทจะดอกนี้เออ เป็นไร อะรับไปนะคะ free spin ครั้งนี้สองร้อยเก้าสิบบาทได้โยโอเค เออ พอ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 เท่านี้นะคะกับทุนหนึ่งร้อยหกสิบบาทได้ไปเก้าร้อยห้าสิบหกบาทนะคะวันนี้อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคบ๊ายบายสำหรับวันนี้จุ๊บจุ๊บอ่าอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ